มาเอาของเล่นเร็วเอาปืนฉีดน้ำเร็วมา โอ้ได้ไม่เท่ากันเลย กี่คนมีกี่คน ฮะ เอาไปลูกอ่ะ หมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ <laughs> ตัวใหญ่ได้เล็กได้น้อยกว่าเพื่อน ฮะ โอ้ยคนหนึ่งไม่ได้บ่มา ธรรมดาที่ไหน อ่า ครับ สวัสดีจุงกะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอปราสาทนะครับเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมมาซื้อของเล่นให้เด็กน้อยมาซื้อของเล่นให้เด็กๆก็คือปืนฉีดน้ำจะเอาไปแจกเด็กๆที่บ้านให้ได้เล่นสนุกกันนะเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านของเล่นมีนาทอยนะครับอยู่อำเภอปราสาทใกล้ๆคลินิกเด็กหมออัญชลีนะครับแล้วก็ใกล้ๆปั๊มเอสโซฝั่งนู้นจะเป็นซูซูกิศูนย์ซูซูกินะครับเนี่ยของเล่นนี่เด้อเบิ้งป้ายแล้วเด้อนี่ใหญ่ๆเลยนี่ของเล่นร้านของเล่นเห็นเล็กน้อยบ่เนี่ยเสื่อยมาเลยเนี่ยธรรมดาที่ไหนปะอยู่อำเภอปราสาทเด้อในร้านของเล่นอยู่เนี่ยอำเภอปราสาทมาอุดหนุนพะเนี่ย เอ้ย สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลือกดูก่อนได้นะครับ ดูเป็นแบบไหนถามได้เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไม่เชิงเหมาหรอกแต่ว่าจะมาซื้อของเล่นเยอะเลย
อ๋อครับ
นะครับให้เด็กๆอันนี้ได้ยังได้ยัง นี่ ได้แล้วแมันบ่ ได้แล้วเอ้ยบางนั้นมันคือยิบลายอันนะวะ
อันนี้เอาไปให้น้องด้วยครับ
โอ้รักน้องด้วยมึงไม่รักกูเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอาให้เอาให้เจ้าของร้านเลยเอาไปวางไว้เดี๋ยวพี่ซื้อให้
อ๋อครับ ด้านนี้เลยครับผม
เดี๋ยวซื้อให้ลูกไปเอาไปวางเอาอีกไหมเอาอีกอย่างหนึ่งดิเอาไปเผื่อน้องเลยอ่ะหยิบไปเลยลูก
ด้านนี้เลยครับ
หยิบไปเยอะๆเลย
เลือกดูได้เลยครับผม
อ่ามาเดี๋ยวทีนี้เราจะเหมาไปแจกนะครับหลังจากที่ซื้อให้เด็กน้อยแล้ว
เอาไว้มากเลย
อ่านี่เทศกาลสงกรานต์นะครับปืนนี่นะครับ กระบอกหนึ่ง กระบอกหนึ่งก็โอเคนะครับราคาเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาท นะครับเว้ยไปแจกเด็กหน่อยผู้หญิงเนาะแบบนี้เนาะ ไปแจกเด็กผู้หญิงนะ อันนี้ร้อยร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ
<laughs> ต้องขอบคุณมากที่แวะมาอุดหนุนให้ ผมคิดคนกรุงเทพ ครึ่งราคาแล้วกันครับลดให้พิเศษไป่เลยครับผม
นี เดี๋ยวเฮ้ยตบมือนะเขาลดราคาราคาให้เนี่ยเออ
<laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวลดให้ครึ่งราคาครับขอบ
อ๋อขอบคุณมากครับผมผม
ขอบคุณคนกรุงเทพด้วยครับที่มาอุดหนุน
แต่ผมอาจจะเอาเยอะหน่อยนะ
อ๋อได้ครับได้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 ครับผม
นี่ธรรมดาที่ไหนขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวผมซื้อไปแจกเด็กๆอันนี้
ขอบคุณครับ ได้ครับเดี๋ยว เลือกดูก่อนได้นะครับผม
เป็นผู้หญิงเนาะ นี่ครับสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เขาซื้อไปแจกเด็กหน่อยเอาอุ้ยซอยนะเว้ยเด็กของเล่นฟรีนะแม่ เออ อันนี้เนาะ เราจะไปแจกเด็กๆกัน เราจะแจกเด็กๆในหมู่บ้านนะครับขี่แจกเลย โอเคอันนี้ จริงๆมีของเล่นหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแต่ว่าอันนี้มันช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเขาก็เลยบาซีซื้อปืนไปให้เด็กหน่อยร่วมสนุกกันมามามาดูของเล่นเยอะแยะเลยร้านนี้
ลองดูข้างในเลยครับผม
โอ้ยของเล่นหลายที่นี่ โอ้เยอะเลย
ลอง เลือกดูได้เลยครับ
นะครับ
อันนี้ราคาปลีกราคาส่งมีมีหมดเลยนะครับผม
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ปลีกด้วยส่งด้วยครับ
ถือนี่เนี่ยยี่สิบบาทนึงเนี่ยเอาก็ถือแท้
อันนี้หน้าร้านจะเป็นราคานี้เลยครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ยี่สิบบาทเองถูกนะอันนี้คือดินน้ำมันใช่ไหมพี่
อ่าเป็นดินเบาครับ
อ๋อเป็นดินเบายี่สิบบาทเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อดินนี้กำลังนิยมเลยนะ
ใช่ครับ เด็กเล่นกันเยอะครับ
ดินเบายี่สิบบาทเองครับพี่น้อง
ตรงหน้าโรงเรียนจะขายเยอะครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็มาเอาอยู่นี่หลาย ๆ ที่ที่เอาไปขายครับ
ไก่ยี่สิบบาท
ของเล่นแผงก็จะมีครับด้านนี้ อันนี้อ่า
โอ้
ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าจะเอาไปขายต่อครับ เอาไปวางขายหน้าร้านกัน
อ๋อ ไม่แพงนะเนี่ยถ้าถ้าผมรู้ ว่าตรงนี้มีที่ขายของเล่นถูกเนี่ยผมพาลูกมาซื้อเยอะเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับที่แวะมา
ขอบคุณที่มีร้านของเล่นราคาถูกให้เด็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายผมมาผมจะพาลูกชายมาซื้อ
ขอบคุณมากครับ
ร้านของเล่นอะไรพี่แนะนำหน่อย
อ่าฝากร้านมีนาทอยด้วยนะครับ อยู่ทางออกบกสอำเภอปราสาทนะครับผม ติดกับปั๊มเอสโซครับ
อ๋อ
ฝั่งเดียวกับปั๊มเอสโซเลยครับผม
ขายถูกมากนะครับอันนี้คือเขาลดให้ผมครึ่งราคาผมก็เลยรีวิวนี่ซอยทำบุญเลยเนาะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ธรรมดาใช่ไหม
ถ้าแบบนี้จะเป็นใส่ถ่านนะครับอันนี้ใส่ถ่านเต้นได้
อันนี้ทำไมนะ
ลองเปิดวางกับพื้นเล่นได้ครับ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่
อ่า อันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาท ลองเปิดเล่นได้ครับผม
อืม
เปิดวางกับพื้นได้เลย อ่ะผมเปิดอยู่ด้านนี้ครับ ลองวางกับพื้นได้ครับ
เอาไปให้ลูกสาว <laughs> เอาอันนี้อันนี้หนึ่ง
ขอได้ครับ
ผมเอาอันนี้ผมอันหนึ่ง
ทางร้านนะครับจะเช็คให้ทุกชิ้นก่อนออกจากร้านนะครับ ก็คือใส่ฐานให้เลย แถมฐานให้กลับบ้านแล้วเอาไปเล่นที่บ้านได้เลย
อ่า
ครับ ถ้ามีปัญหาปั๊บทางร้านจะไม่ให้ของไปเลย
ครับผม
ครับ จะเก็บไว้เลย ก็คือจะเช็คให้ทุกชิ้นก่อนออกจากร้านครับ
อืม
แล้วก็จะใส่ฐานให้เลย
ครับผม ทางร้านลดให้ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ธรรมดาที่ไหนขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่แวะมาอุดหนุนครับ
ขอบคุณมากครับเฮ้ยเฮ้ยขนของขึ้นรถเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจเลยเร็ว
<laughs> ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยขนของขึ้นรถเร็ว เออเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ ป่ะเดี๋ยวเราไปแจกของเด็กกัน มาถึงขั้นตอนเวลาเอาของแจกเด็กหน่อยครับ อีหลาเอาของขวัญวันสงกรานต์ของกันวันสงกรานต์ลูกอ่าจ้าเอาเล่นสงกรานต์นะลูกนะ ไปเอาลุยต่อนะครับ อ่ามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา เอาลูกอ่ะ ของขวัญวันสงกรานต์นะลูกนะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ ครับผม <laughs> ไป อีละ เพื่อนสีน้ำเร็วอ่ามีนิดหน่อยจะคนอยู่นี่ อ่ะ สอง <laughs> สองบอก
ขอบใจหลาย
ครับผม ไปตาชัยนี่นี่ซ้ายขวามือ ปืนฉีดน้ำเร็ว เอาลูกอ่ะอีหลามาเอาเร็วลูก สวัสดีครับ ห่วย สมนี่ละเอา นี่ครับ ฮะเอามาอีกคนหนึ่งบ่ อ่ะ แลนใส่กันเลยล่ะโอ้ อันนั้นก็เสือใหญ่โพด <laughs> ไป <laughs> โอ้ยซุ่มน้ำได้แล้วเว้ยมันได้ยิ่งแล้วเว้ย เฮ้ย
เย็นว่าไอ้พวกนี้ เรื่องประสบการณ์ไม่
นะครับ
หากยังไม่มีแฟนแม่โฉมแชลมช่วยบอกที หน้าพี่ไม่เกาหลีบ้านพี่
เอาเร็วๆมาเอาเร็วเอา
อยากให้มา
เอาเร็วเอา
เอา
เอา นี่
หนึ่งได้บ่นี่น้อย
เว้ย เอาไป
มา
<laughs> ได้แล้ว มาเอาของเล่นเร็วเอาปืนฉีดน้ำเร็วมา โอ้ได้ไม่เท่ากันเลย กี่คนมีกี่คน ฮะ เอาไปลูกอ่ะ หมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ <laughs> ตัวใหญ่ได้เล็กได้น้อยกว่าเพื่อน ฮะ โอ้ยคนหนึ่งไม่ได้บ่ มา ธรรมดาที่ไหน อ่า ครับ บ๊ายบาย ก็ คลิปนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับเวลาของเด่นอันนี้ก็เอาเอาไปฝากลูกสาวครับ ที่เหลือไม่ให้ลูกสาว ครับสวัสดีครับ
รับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ ตกลงเป็นคนที่ไหนนี่ คนกรุงเทพ จริงเหรอ จริงเหลา